ในครึ่งเวลาแรกครับเป็น US ครับตามหลังอยู่ศูนย์ประตูต่อสองครับเกมในครึ่งเวลาหลังก็น่าจะมีการขยับครับตอนนี้สำหรับตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟตอนนี้เปลี่ยนคนแล้วครับ ต้องการเกมรุกที่ ชัดเจนกว่านี้ครับ ในครึ่งแรกเนี่ยบอลหลายๆครั้งมันขลุกขลิกขลุกขลิกแต่มันยังขาดขาดเกินเกินอยู่ครับในจังหวะสุดท้าย โอ้เบิร์นลูกนี้บอลไม่ออกก็จริงนะแต่ว่าจังหวะสุดท้ายก็เอาเด้งมาแล้วไม่ออกนัดปล่อยบอลไหลแม่จังหวะนี้ยาวไปหน่อยครับ เตะทิ้งออกมาได้ยังเป็นบอลของ US พอมาตรงกลางภูลงมาเชื่อมเกมครับจังหวะนี้จ่ายไม่ผ่านครับ นี่เกมมันไม่ค่อยไปข้างหน้าสำหรับ US ได้แต่เคาะออกซ้ายออกขวาเพราะว่าบางลำเจียกนี่แกคุมโซนเกมรับได้ดีจริงๆครับ ถ้าจะเจาะเข้าไปได้เนี่ยก็ต้องพยายาม เล่นให้มันหลากหลายกว่านี้ครับโอ้แล้วนัดจังหวะนี้ ยังเคาะออกไปได้ทางซ้ายครับอัน จ่ายไปสุดเส้นแล้วไขว้ เรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับแอลโอรถครับเอาจนได้ครับ โอ้นี่ครับ คู่ต่อกรของเนวัดดาวแอลโอรถเอาจนได้ครับ เอาครับไล่มาแล้วครับอย่างน้อยๆครับหนึ่งประตูต่อสองครับประตูนี้ครับความหวังเริ่มจะมาแล้วครับสำหรับ US ประตูฉลองปีใหม่เลยครับหยุด ช่วงปีใหม่ครับ หยุดไปนานครับเครื่องอาจจะยังไม่ร้อนครับตอนนี้แต่ว่าได้มาหนึ่งประตูครับ ความมั่นใจโมเมนตัมเริ่มจะเทมาทางพวกเขามากขึ้นครับแต่ว่าต้องดูว่าเกมรุกของบางลำเจียกต้อง อย่าประมาทเหมือนกันครับ กัดโอ้โหจะแหวกลงนี้ไม่ได้ครับจังหวะสุดท้าย โอ้โหไม่ได้แล้วทุ่มเทจริงๆนะจังหวะนี้ US ยังได้เป็นลูกเตะมุมมาทางซ้ายครับ ครับย้อนกลับมาโอ้โหเรายิงลูกนี้ที่ประตูแม่ปัดได้เหรอ โอ้โหก็จะเข้าประตูตัวเองเหมือนกันครับต้องระวังครับ ลูกแรกที่พวกเขาเสียก็นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ต้องระวังครับมีบทเรียนมาแล้ว US ตัดบอลได้สวยครับแทงออกมาทางขวาอ้าวมีพื้นที่เยอะตอนนี้ ล็อกเข้าในยังไม่มีตัวประคองต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ US แล้วเปิดเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายบอลสุดท้าย เอ้าอ่านย้อนกลับมามีพื้นที่ครับแอลตั้งป้อมแล้วปั่นโค้งโอ้โห น้ำหนักลูกนี้ เจ้าตัวน่าจะตั้งใจที่จะเปิดเข้าไปให้เพื่อนในกรอบเขตโทษครับแต่ว่าน้ำหนักมันไม่ได้ครับ บอลสุดท้ายแรงเกินไปครับ ขยับแล้วทิ้งบอลยาวขึ้นหน้ามา โอ้แล้วขึ้นมาทางซ้ายสวยครับบอลอาครับจังหวะนี้ โดนลุมสองโอ้โหนี่แม่ความสามารถเฉพาะตัวครับ โอ้โหนี่หลบดื้อๆเลยครับบอลสองสามคนเอาไม่อยู่ครับ นี่ตัวเล็กก็จริงนะแต่ว่านี่ครับมีจุดเด่นเรื่องความคล่องแคล่วอยู่แล้วครับบอล เทคนิคเฉพาะตัวไปกับบอลได้ดีครับแล้วก็เรียกฟาวล์ให้กับทีมได้ครับเป็นฟรีคิกระยะ เหรียญนี้เท้าขวาได้ลุ้นครับบางลำเจียก บอลปั่นไม่ผ่านกำแพงครับจังหวะสองกัดยังเก็บได้ครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ที่เซนเตอร์ฮาล์ฟเลยครับแต่ แบงค์ เปิดชิปขึ้นมาลูกนี้ดู มือไม้ไปป่ายกันดูครับกรรมการไม่ว่าอะไรแล้วฟาวล์มาจากด้านหลังครับเป็นอันครับ นี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีครับจังหวะปะทะกันเนี่ยได้ฟาวล์แล้วครับก็รู้ตัว เดินมาจับไม้จับมือขอโทษรุ่นพี่นะถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเป็นตัวอย่างที่ดีครับ เป็นเรื่องที่น่าสนับสนุนครับ ให้กับเยาวชนรุ่นน้องครับหลายๆทีมครับ โอ้โหยิงลูกนี้กัดกลายเป็นไปขวางกันเองแล้วโอ้โหจุกด้วยครับโอ้โดนเข้าไปจุดศูนย์รวมความบันเทิงครับกัด โอ้โหดูครับ กัด ไหวหรือเปล่าครับ <laughs> จังหวะนี้ โอ้นอกจากไปบังแล้วนี่เจ้าตัวก็เจ็บด้วยโอ้ น่าจะจุกครับ โอ้ดูครับไหวหรือเปล่าครับ โอ้โหนี่ครับลูกเมียยังไม่มีด้วยครับ <laughs> น่าจะไหวครับพยายามจะฝืนกลับมาเล่นต่อครับอ้าวบางลำเจียกย้ายไปลูกทุ่มมาด้านขวาครับกรรมการให้เล่นเลยครับ กัดย้อนกลับมาแบงค์ ให้ออกมาทางซ้ายครับมีย้อนกลับไปตั้งกันใหม่แต่มองไกลแล้วเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาแบงค์ บอลจับ ดูครับเกมลุกของทางด้านบางลำเจียกเนี่ยถ้าหยุดบอลไม่ได้ครับ โอ้เกมมันก็ค่อนข้างจะไหลลื่นครับดูครับช้าง เปิดเปลี่ยนแกนสวยครับข้าวมาทางขวาดูครับการจ่ายบอลที่แม่นยำครับบางลำเจียกล็อกเข้าซ้ายสวยจังหวะนี้ ให้มาบอลแล้วปันชูมาแล้วหนึ่งสองโอ้โหจังหวะสุดท้ายไม่ได้ครับโอ้แต่ว่าถือว่า นี่ครับต่อบอลได้สวยงามแล้วบางลำเจียกหนึ่งสองสองครั้งครับโอ้โห โอ้แล้วดูสปีดขึ้นมาทางขวาไม่ทันครับ จังหวะเล่นวันทูครับหนึ่งสองว่าสักครู่ครับ double เลยครับสองครั้งครับ เกือบจะหลุดมาแล้วแต่ว่าต้องชมกองหลังของ US ครับลงมาช่วยซ้อนกันได้ดีครับ แบงค์ เปิดเปลี่ยนแกนออกไปทางซ้ายครับ ยิงไกลแล้วก็ไม่ตรงต่อครับจังหวะนี้บางลำเจียก ถือว่าทำได้ดีแล้วครับจังหวะลุยมาเมื่อสักครู่ครับ ไปตั้งเตะจากปากประตูครับ US เวลายังเหลืออีกเยอะครับ แบงค์หม่งแล้ว ไปใช้มือช่วยครับนะ จังหวะเบียดมาเนี่ยต้าพยายามจะเล่นที่บอลครับแต่ว่าโดนเบียดมาจากด้านหลังนี่เล่นลำบากครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นหน้ามาก็ไม่มีอะไร เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาของ US ครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาเลยครับเอาเก็บบอลลงแล้วฝ่ามาภู จังหวะจะจังหวะจะดีดลูกนี้ มันดีดไม่โดนครับแล้วแม่บอลสุดท้ายมาโดนเจ้าตัวออกข้างครับ แบ็ค พุ่งมาการลูกนี้ก็จับบอลหลุดออกข้างตัวเองครับ ให้ออกมาทางขวา จังหวะนี้เสียบอลให้กับ บางลำเจียกโอบอล แล้วกรรมการก็ย้อนกลับมาให้ฟาวล์ครับจังหวะนี้บอลพายบอลออกไปแล้วครับโดนเข้าเร็วมาครับพยายามจะออกบอลเมื่อสักครู่นี้หลบแล้วหลบไม่พ้นครับ เสียเป็นฟรีคิกครับบริเวณกลางสนามก็ให้กับบางลำเจียก จะได้เปิดเข้ามาลุ้นบ้างครับอยู่ที่บอลนี่เป็นแบงค์ครับทำไปแล้วหนึ่งประตูครับ ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับแม่ลองใส่เลยครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นหน้ามาก็ เข้าซองครับ รับได้เราเล่นเร็วเลยครับบางลำเจียกโอ้กัดจับบอลแรกไม่ดี แล้วจังหวะลุยก็หลุดออกข้างไปเองครับ แล้วดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนตัวด้านล่างสนามตอนนี้ถอดเอาอันออกมาครับ ยู เอส คนที่จะลงมาเป็นแฟดครับ คู เปิดเปลี่ยนแกนลึกหรือเปล่านี่จังหวะนี้ไอเดียดีแต่ว่าน้ำหนักยังไม่ได้ครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับบางลำเจียก ขยับทุ่มยาวมาแถวสองยังเก็บได้ ยู เอส แต่งหลบสวยครับภูแล้วยิงชันแบบบอลไม่ไปไหนครับกัดจังหวะนี้แย่งกันอยู่แล้วไปได้ครับจ่ายทะลุช่องไม่ผ่านดักกลับมาได้มาเตะทิ้งออกข้างไปก่อนครับแฟด ยังคงได้ไปลูกทุ่มอีกครั้งครับบางลำเจียก ทุ่มย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับแป้ บอล หัวหลบแล้วฝ่ามาทางขวา แบงค์จ่ายลูกนี้ง่ายเกินไปว้านัดจะออกบอลมาไม่ดีครับดูว่าโดนสวนกลับมา ซ้ายสุดช้างจับแล้วปาโอ้โหยังต้องชมผู้รักษาประตูครับยังรับได้ดีครับเราเล่นเร็วเลยครับ ยู เอส ย้อนกลับมาคู สับรออยู่แล้วย้อนกลับมาสั้นๆครับตัดจังหวะนี้ภู โอ้ดูว่าโดนบีบหลายคนครับให้มาซ้ายสวยครับแอลจังหวะนี้สับอยู่แล้วเติมเข้ามาภูจับบอล แอลดูครับสองสามคนโดนลุมอยู่ครับแล้วก็เปิดฉลับออกข้างครับ ภูมิลึกเข้ามาในกรอบ อ่าแล้วจังหวะนี้กรรมการให้เล่นต่อครับแอลยิงเสาแรกโอ้โหได้ลุ้นเลยครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับด้านล่างสนามครับ จะถอดใครออกครับ ถอดเอาแอลออกมาครับ ผู้ทำประตูตีไข่แตกครับตอนนี้จะเอาโบลงมาครับตำแหน่งเล่นเป็นกองหน้าครับเดี๋ยวดูครับ น่าจะต้องมีการขยับครับ เตะมุมครับ ยู เอส เปิดลึกมาแล้วโอ้โหขึ้นเทคลูกนี้ไม่ตรงตัวครับโอ้โห นี่ถือว่าเปิดแล้วโขกได้สวยครับนัด แล้วก็เป็น action สุดท้ายนัดขยับออกมาครับให้โอกาสเพื่อนเปลี่ยนขยับตอนนี้ต้องเติมความสดให้กับทีมครับ ยู เอส เปลี่ยนเอาชัยลงมาบ้างครับ ขาจับบอลแรกไม่ดีครับตอนนี้ โอ้แล้วแย่กลับมาเสียบอลอีกครับ ดูครับเล่นยากไปหน่อย ถึงบอลยาวขึ้นมาสวยแบงค์โหม่งตั้งกลับมาแล้วไม่มีใครครับแฟด เบิร์นยาวลูกนี้ครับออกข้างไปเองครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับจังหวะนี้บางลำเจียก โอ้พุ่งเร็วมาจังหวะนี้ช้างเอามีพื้นที่แล้วยิงหักข้อโอ้โห ไม่ได้แล้วก็กรรมการยังให้เป็นลูกเตะมุมครับ ชี้ไปที่มุมธงแต่เจ็บหรือเปล่าครับช้างจังหวะนี้จังหวะยิงไปแล้วนี่เท้ามันโฟโล่ไปโดนกับขาของผู้เล่น US ครับที่ พยายามจะเข้ามาบล็อกครับแม่เลยกลายเป็นไปเปิดปุ่มใส่ครับแต่ว่า จังหวะนี้ก็ยังได้เป็นลูกเตะมุมครับสำหรับบางลำเจียก เตะมุมครับบางลำเจียก เปิดจัดมาแล้วโอ้โหกัดจังหวะนี้เตะไม่โดนครับ จังหวะสองยังแย่กลับมาตั้งกันใหม่แต่ เปิดแล้วก็เข้าซองครับไม่มีอะไรครับ ชัย ถูโอ้โหทางซ้ายนี่เพื่อนขยับลงมาลองบอลครับ แล้วจะถอดใครออกครับบางลำเจียกเปลี่ยนตัวก่อนครับด้านข้างสนาม ช้าง โอ้แล้วจะไปทางแค่ดูจังหวะนี้ฝืนมาแล้วดามาได้ด้วยแต่ว่า กรรมการน่าจะให้ฟาวไปก่อนโอ้แล้วเจ็บอีกแล้วครับช้างก่อนหน้านี้ก็เจ็บมาแล้วรอบนึงครับตรงนี้ โอ้ กรรมการนี่ก็ ยังให้เป็นฟรีคิกครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ อ่ามาดูว่าฟรีคิกจังหวะนี้ครับ โอ้แล้วเหมือนจะไม่ไหวครับช้าง ครับย้อนกลับมาบอลเอ้ยจับจังหวะนี้ยังตัดได้แล้วภู ทางซ้ายโอ้โหกัดยังตัดบอลได้ดีครับ ยิงไกลไม่ตรงกรอบอีกครับจังหวะสุดท้าย ทิ้งบอลยาวขึ้นมาโหม่งตั้งลูกนี้ก็ออกข้างไปก่อนแล้ว เจ๋งฝ่ามาทางขวา ไม่แล้วแตะอ้อมลูกนี้กรรมการให้ฟาวไปตัดฟาวไว้ก่อนเลยครับบางลำเจียก แล้วมาดูว่าฟรีคิกจังหวะนี้ของทางด้าน US. ครับ โอ้ถอยมาไกลเลยครับ อยู่ที่บอลนี่เป็นเจ๋งครับเปิดมาไม่ผ่านกำแพงครับว่าจังหวะจะยกข้ามกำแพงมาครับ พุ่งลึกมาในกรอบแล้วจังหวะสุดท้ายยังเป็นแต้ครับโหม่งทิ้งออกหลังไปได้ครับยอมเสียไปลูกเตะมุมครับบางลำเจียก เข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายครับในครึ่งเวลาหลังครับ โอ้โหแล้วปัดทิ้งออกมาได้แถวสอง US หักกลับมาโอ้แล้วแตะไม่โดนจังหวะจะโต้กลับสี่คนครับบางลำเจียกโอ้โหยังเก็บได้ทางขวามีน แล้วโอ้โหจ่ายบอลย้อนหลังเลย นี่ครับ แล้วก็ดูต้องลงมาเล่นเกมรับกันก่อนหรือเปล่าครับบางลำเจียก ทิ้งยาวมาทางซ้ายลูกนี้ก็แรงเกินไปครับ โอ้เราพลิกมาจังหวะนี้ทางซ้ายรออยู่จับแล้วคืนกลับมาโอ้โห ไม่ได้ครับดูมุมมันแคบแล้วจังหวะนี้เอาบอลไปแย่งกลับมาได้แล้วตู้ปั๊มบอลจังหวะนี้กรรมการไม่ว่าอะไรครับเตะทิ้งออกมายังเป็นบอลของบางลำเจียกครับตรงกลางกัดเก็บบอลได้ครับบอล โอ้โหดูว่าตัวลุมสองสามคนแล้วก็จังหวะสุดท้าย เตะทิ้งออกมาได้ครับจังหวะนี้แล้วกรรมการให้ฟาวล์ครับบอลไป จังหวะจะเปิดมานี่โดนเปิดสุดเข้ามาครับ เนี่ยต้องระวังครับ จังหวะเล่นที่บอลด้วยกันทั้งคู่ครับ ก็ต้องระมัดระวังครับจังหวะห้าสิบห้าสิบครับ ยังไงต้องขอขอบคุณครับผู้เล่นที่มารยาทในสนามเนี่ยถือว่าควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีครับ ยังไงต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับทิ้งบอลยาวขึ้นมา US ไก่กระดกต่อ จังหวะนี้กรรมการให้เล่นต่อ ล็อกไม่ผ่านนี่ครับโอ้โห ดูว่าจะเป็นกัดครับ เราจะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามครับ จะลงมานี่เป็นช้างหรือเปล่าครับโอ้โหเมื่อสักครู่ยังบาดเจ็บอยู่ครับ มาครับจะเอาช้างลงมาครับ ไปมุมครับ US ยกมาเสาสองโมงตั้งกับโอ้แล้วดูมันผิดเหลี่ยมไปหน่อยครับแม่ โอ้เป็นเมื่อคู่ว่าเป็นโบ อ่าเปิดเปลี่ยนแกนออกไปตั้งกันใหม่ทางขวา แบงค์ ย้อนกลับไปแต่ เปิดลึกออกมาทางซ้ายโอ้แล้วจับบอลหลุดเดียวสองคนเลือกแล้วโอ้โหนี่ครับกัดดูมันยังวิ่งสู้ฟัดอยู่แล้วจังหวะสุดท้าย เตะทิ้งออกมาเอาเขาทำมาเสียบบอล ให้กัดแต่ต่อไม่ผ่านแล้วดูครับลุมลุกคุกคานอยู่จังหวะนี้เตะทิ้งออกมาแถวสองยังเป็นบอลเสียครับเก็บได้ โอ้ติดแบงค์แตะเข้าขวาแล้ว ย้อนกลับมากัดยิงไกลไม่ตรงโอ้โหจังหวะว่าคู่ต้องได้ครับประตูที่สาม บางลำเจียกครับโอ้โหจ่ายมาน้ำหนักมันไม่ได้ครับ โอ้นี่ตามหลังแค่ประตูเดียวแบบนี้ยังมีโอกาสอยู่ครับสำหรับ US ครับ โอ้หลุดสองสองคนเมื่อสักครู่มันต้องได้ครับ โอ้จ่ายแรงออกไปเสียเฉยเลยครับแม่บางลำเจียกดูครับ แล้วตอนนี้เปลี่ยนอีกคนครับจากเอา L ลงมาครับ ลูกนี้ยังรับเข้าซองครับ แล้วขว้างเร็วเลยครับ กัดจับบอลลงแต่ว่ายาวไปหน่อยครับเตะทิ้งออกไปได้ อยากได้เป็นลูกทุ่มครับบางเจียก โอ้จะเปลี่ยนอีกคนครับสำหรับ US ใครจะออกครับตอนนี้จะถอดเอาเสงออกมาครับจะ โยโอ้แล้วดูครับจังหวะนี้กรรมการให้เล่นมาเลยครับ โอ้ผู้สับเนี่ยตัวเปลี่ยนของทางด้าน US นี่ยังไม่ไปประจำตำแหน่งครับ โอ้เกือบจะเสียท่าเหมือนกันครับว่าฉวยโอกาสเล่นเร็วเมื่อสักครู่นี้ได้เปรียบเลยครับ ทดเวลาบาดเจ็บกันสองนาทีครับเกมในครึ่งเวลาหลังครับ
ทำไมอ่ะ อะไร หมายความว่าไง ทำไมอ่ะ อ้าวแล้วใส่เยอะทำไมอ่ะ ไม่เหมือนหรอก ไม่รู้ดิถามกรรมการอ่ะ
โอ้แล้วฟาวจังหวะนี้ กรรมการให้ฟาวจังหวะขึ้นไปเทคตัวหม่งว่าสักครู่ครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่กัด แบงค์ ให้มาโอ้แล้วต่อส้นสวยแตะขึ้นมาทางขวา จังหวะนี้จิ้มที่บอลครับ US แล้วก็แตะทิ้งออกข้างไปยอมเสียไปแค่ลูกทุ่มครับ นี่ครับสู้ทุกจังหวะจริงๆครับ US เอ้าแล้วก็โอ้โหนี่ครับแตะทิ้งออก โอ้ต้องระวังครับจังหวะเคลียร์บอลออกนอกสนามครับ บอลออกไปเมื่อสักครู่นี้เฉียวออดี้สปอร์ตนิดเดียว โดนมานี่ยุ่งเลยครับ แล้วจังหวะนี้จะเป็นบางลำเจียกยังได้กดดันอยู่ครับลูกทุ่มทางด้านขวาโอ้ช่วงท้ายเกมครับทดเวลาบาดเจ็บกันสองนาทีครับเกมในครึ่งเวลาหลัง โยเปิดทิ้งขึ้นมาแล้วจังหวะนี้บอลถูกยิงอยู่แต่เอาไปล็อกจังหวะนี้ล็อกกลับมาแล้วไปใช้มือดึงจากด้านหลังครับ US โอ้โหเสียท่าเลยครับแม่ นี่ครับจังหวะต้องรีบแล้วครับโอ้แล้วเล่นเร็วเหมือนกันครับมาเสียให้มากัดจ่ายแล้วรู้ช่องสวยหลุดแล้วตอกยิง โอ้เอ้าแล้วแต่โอ้โห นี่ครับแม่บอลนี่กุมหัวเลยครับไม่ได้ช้างอยู่ตรงนั้นนี่ไม่ได้ประตูแล้วครับประตูนี้ โอ้ แม่ดูจังหวะโต้กลับมาแล้วบางลำเจีย บอลเมื่อสักครู่นี้ตั้งใจยิงแต่บอลมันผิดเหลี่ยม ดูแต่กลายยังโชคดีแม่มาเข้าทางช้างยิงเข้าไปครับ โอ้ขึ้นนำเป็นสามประตูต่อหนึ่งแล้วช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ เอ้าแล้วแม่ภูดูว่าฟาวมาทางขวา ชัย ภู ให้มายังเก็บได้ทางขวาเปิดลึกมาโอ้โหเทคโหม่งลูกนี้ยังเก็บได้ทางซ้ายครับเอา ล็อกหลบไปทางแคบลูกนี้ก็เตะทิ้งออกข้ามไปเลยแล้วกรรมการให้เป็นเตะมุมด้วยครับ
พี่เกตพี่เกตการเปลี่ยนตัวการ
ก็มีการเปลี่ยนตัวอีกคนครับโอ้ต้องเร่งแล้วครับใครจะออกครับ จะเอานัดลงมาตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงทดเจ็บนี่ทำทุกอย่างแล้วครับ US อาร์ครับ เปิดมุม corner kick จังหวะนี้ทางด้านซ้ายครับ เปิดลึกมาแล้วเทคเอ้าโอ้โห จังหวะนี้ตรงกรอบด้วยแต่ว่าผู้ตัดสินเป่านกหวีดการหมดเวลาการแข่งขันขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ โอ้โหนี่บางลำเจียกวันนี้ยังเอาตัวรอดไปได้พวกเขาโอกาสนี่ชัดเจนกว่าเยอะครับแต่ว่า ทำพลาดไปหลายต่อหลายครั้งครับแต่ว่าบทสุดท้ายครับยังเอาชนะ US ได้สามประตูต่อหนึ่งยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับจังหวะหนักเบากันในเกมนี้ก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจเดินมาขอโทษกันครับถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีกับหลายๆทีมครับ
มาพี่มาน้ำแพ็คหนึ่งที่อ่ำ